สวัสดีครับ ผมนายอานุภาพ งามบุญรอดนะครับ รหัส สองสามห้า ครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึง สาม ข้อดีของ whole food plant diet ครับ อาหารเพื่อสุขภาพจากพืช คืออาหารไม่แปรรูป หรือลดการแปรรูป อาหารจากพืชโดยไม่มีเนื้อ นม และไข่ ไม่ใส่น้ำมันพืชเพื่อหรือน้ำมันสัตว์ สาม ข้อดีของอาหารเพื่อสุขภาพจากพืชนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย มีการวิจัยพบว่าอาหารสุขภาพจากพืชช่วยลดโอกาสการเป็นเบาหวานมากที่สุด และข้อที่สองนะครับ มีการวิจัยพบว่ากลุ่มคนที่กินอาหารจากพืชมีอัตราการตายต่ำที่สุด และข้อที่สามนะครับ ก็คือจากการศึกษาแพทย์และพยาบาลที่ติดที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าร้อยหกสิบแปด คนนะครับ จากอเมริกา ฝรั่งเศส สเปน อิตาลี และอังกฤษ พบว่าคนที่รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพจากพืชสามารถลดความรุนแรงของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบสาม อาหารเพื่อสุขภาพจากพืช ทางเลือกเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนครับ สวัสดีครับ